สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อ้าวมุก นี่ มุกที่เป็นแฟนเก่าของแฟนฉันนี่ คิดไม่ถึงเลยนะว่าพอเลิกกันไปแล้วเนี่ยชีวิตจะตกต่ำเป็นพนักงานหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้อะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าไม่เข้าพักที่นี่เนี่ย ก็กรุณาอย่ามารบกวนการทำงานของดิฉันนะคะ
จะไม่เข้าพักจะให้มันมองหน้าแกนี่ไงล่ะ ฉันมาที่นี่เนี่ยก็จะต้องเข้าพักอยู่แล้ว ขอห้องหรูที่สุดห้องนี้
ได้ค่ะ รบกวนขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ ระหว่างรอกรอกข้อมูลก็ ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ คืนนะคะ แล้วก็นี่เป็นคีย์การ์ดห้องพักค่ะ อยู่ตรงข้ามกับลิฟต์นะคะ
อยู่หน้าลิฟต์เหรอ ไม่เอาอ่ะไม่ชอบขอเปลี่ยนแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ไม่เอาอ่ะฉันถือเคล็ดไม่นอนหมายเลขห้องเลขหนึ่ง ขอเปลี่ยน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ นี่ค่ะ
นี่ก็ โอเค เอาห้องนี้ก็ได้ ฝากไว้ก่อน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ พอดีผม มาห้องที่แฟนผมจองไว้ครับ
ได้เลยค่ะ งั้นขอบัตรประชาชนหน่อยนะคะ
ผมขึ้นไปแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ลงมาแล้ว
เข้าใจค่ะ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่ากฎของทางโรงแรมเราเนี่ย ถ้าจะเข้าห้องพักต้องแสดงบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ได้ครับ
ช่วยเซ็นให้ด้วยนะคะ
เร็วๆหน่อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
นางแบมมันพักที่นี่ใช่ไหม อ้าว นึกว่าใคร ที่แท้ก็อดีตลูกสะใภ้ของฉันนี่เอง นี่ตกต่ำถึงขนาดต้องมาเป็นพนักงานหน้าฟรอนต์โรงแรมแล้วเหรอเนี่ย บอกมา นางแบมมันพักห้องไหน
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าทางเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของคุณลูกค้าให้กับคนอื่นได้ค่ะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ
อ๋อ ลีลานัก แกคงมีความสุขมากละสิ ที่เห็นลูกชายฉันโดนสวมเขาอะ ได้ แกไม่บอกใช่ไหม ถ้าแกไม่อยากบอกฉันนะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไล่เปิดดูทุกห้องของโรงแรมนี่เลย ห้องไหนห้องไหนฉันก็จะเปิดหมดแหละ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ฉันจะเปิดทุกห้องเลย
หยุดนะคะ นี่อยากได้อะไรนะ เอาไปรูดเอา เดี๋ยวก่อน ก็จะเอาบัตรไปเนี่ย ต้องทำให้ฉันเนี่ย มีความสุขกันนะ
แกอยู่นี่เองเหรอ ฉันตามหาตั้งนาน
โอ๊ย
ใจเย็นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะคะ
แกอย่ามายุ่ง
แม่
นี่แกกล้าหลอกลูกชายฉันเหรอ แล้วพาผู้ชายมาเปิดห้องที่โรงแรมเนี่ยนะ
แม่แม่แม่หนูขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ ฉันจะให้ลูกชายฉันมาสั่งสอนแก
โอ๊ยโอ๊ย
ใจเย็นก่อนนะคะ
ขนน
แม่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 
เธอมีชู้เหรอแบม ฉันเปย์เธอขนาดนี้แล้วอะ แต่เธอกลับตอบแทนฉันแบบนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวฟังฟังที่ฉันอธิบายก่อนนะ
ฉันไม่ฟัง แบบเธอเนี่ย มันต้องโดนตบสักที ถ้าแม่ฉันไม่บอกเนี่ย ฉันก็คงโดนเธอสวมเขาไปตลอดชีวิตสินะ
คือฉันขอฉันขอโทษนะ ต่อไปนี้เนี่ยฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะ
ขอโทษเหรอ ฉันตาบอดมากเลยนะแบม ที่ฉันเลิกคบกับมุกแล้วมาคบกับเธอเนี่ย อีกสักทีดีไหม
อย่าทำฉันเลยฉันกลัวแล้วอ่ะ
เธอกล้าดียังไง มาทำฉันขายขี้หน้าต่อเมียเก่าฉันเนี่ย ไม่รู้เลย ของที่ฉันให้เธอไป แล้วเงินที่ฉันให้เธอไปเนี่ย ฉันจะเอาคืนทั้งหมด พรุ่งนี้ ไปเจอกันที่อำเภอนะ ส่วนเธอ วันนี้ถือว่าฉันดวงซวยแล้วกันนะมุก แต่ฉันไม่ได้แพ้เธอนะ กลับบ้านกันแม่
นนนนเดี๋ยวก่อนสิ ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
นั่งก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งไปได้ไหม นั่งคุยเป็นเพื่อนฉันก่อนสิ จริงๆแล้วอ่ะ ฉันเบื่อชีวิตแบบนี้มานานมากแล้ว อยู่บ้านเขา ฉันเป็นยิ่งกว่าคนรับใช้อีก แม่ขนุนน่ะ เป็นคนที่ชอบควบคุมมาก เวลาฉันจะใช้เงินอะไรอ่ะ ขนุนก็ต้องรายงานแม่ทุกบาททุกสตางค์เลย ตอนที่ขนุนทิ้งเธอมาหาฉันตอนนั้นน่ะ ฉันก็คิดนะ ว่าเขาจะรักฉันจริงๆ แต่พอผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นเองอะ เขาก็ไปมีผู้หญิงคนอื่น ลึกๆแล้วอะ ฉันยังแอบชื่นชมเธอเลย ที่ชีวิตเธอตอนนั้นสุขสบายมาก แต่เธอก็ยังกล้าเลือกที่จะเดินออกมา แล้วก็หางานทำ หาเงินเลี้ยงตัวเอง แต่ดูฉันสิ ฉันเรียนจบสูงมา แต่ฉันยังไม่กล้าทำแบบเธอเลยอะ ชีวิตฉันห่างหายจากการทำงานนานมาก ฉันไม่รู้เลยอะ ว่าหลังจากนี้ต่อไปฉันจะทำยังไงดี แล้ว ตอนนั้นที่เธอกล้าตัดสินใจ เธอไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
ฉันรู้นะ ว่ามันไม่ง่าย แต่ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราต้องพึ่งตัวเอง มันก็จะสบายใจมากกว่าการที่ไปพึ่งคนอื่นนะนะ ฉันรู้นะว่าตอนนี้เธออะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน แต่ถ้าเธอพยายาม สักวันหนึ่ง เธอจะหาทางของเธอเจอ
ท่านประธาน อยู่นี่นี่เอง
ท่าน ท่านประธาน
โอ้ย โอ้
โอง
ย
เป็นไรหรือเปล่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้คุณมุกครับผมปวดท้อง ข้าศึกมาครับ
แล้วทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะ
เออวันนี้ผมผมต้องเฝ้าเคาน์เตอร์อยู่คนเดียวอะครับ
ไม่เป็นไรไปเถอะเดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง
อ๋อ
เร็วๆสิ
ขอบคุณครับ โอ้
เป็นไงบ้าง โอเคไหม ถ้ายังไม่โอเคเนี่ย ให้ฉันไปทำงานต่อก็ได้นะ
เอ่อโอเคขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวยังไงผมขอไปเฝ้าหน้าเคาน์เตอร์ต่อนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณนะครับ
เธอไม่ใช่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์เหรอ
เมื่อก่อนเนี่ย ฉันก็เป็นพนักงานหน้าเคาน์เตอร์นี่แหละ แต่ฉันน่ะมีความฝัน ฉันตั้งใจทำงาน ขยัน อดทน กว่าที่ฉันจะสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ฉันผ่านอะไรมาเยอะเลยแหละ และฉันก็เชื่อว่า เธอจะทำได้ ถ้าเธอเชื่อมั่นในตัวของเธอเองนะ
ขอบคุณมากเลยนะ ที่ให้คำแนะนำ แล้วฉันก็ขอโทษเธอจริงๆ ที่พูดจาแย่ๆใส่
ไม่เป็นไรเลย ฉันผ่านมาได้ ยังไงซะ เดี๋ยวเธอก็ผ่านไปได้แหละ สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้ ฉันขอตัวก่อนนะ